สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับผม วันนี้นะครับเราก็ขึ้นมานะครับ วันอาทิตย์นะฮะ มาที่กกอกนะฮะ เดี๋ยวแวะมาที่บ้านหลังนี้ครับผม เฟี้ยว นะบ้านของพี่เพชรพี่นัทนั่นเองนะครับ บ้านเพชรนพเก้านะครับ ในวันนี้โอ้อากาศดีดีนะครับ วันนี้อากาศเย็นเย็นสบายนะฮะ ตอนนี้นะครับ เจ้าของบ้านก็ได้หลับแล้วนะฮะเหลือแต่คนนี้ครับ นี่
สวัสดีค่ะ อยู่กับนุกกี้ค่ะ
ครับ นี่ อ่ะทำอะไรอยู่ครับ
ทีมงานมิตรรักเพื่อนบ้านมาช้าแต่มานะนะคะ
โอ้ วันนี้เรามาแวะเล่นกับพี่เพชรพี่นัทนะฮะ
อ่า
ก็
แต่ว่าสาวๆไม่มีใครอยู่บ้าน
นี่นะครับ หรอ เขาไปไหนกัน
ไป ไปไอ ปรับพื้นที่
อ๋อ ไปดูพื้นที่ของพี่หนูนานะครับเนาะอืม
บ้านพี่หนูนา
ที่กว้างมากเลยเนาะ
วางมา
อ่า เดี๋ยวเราค่อยขออนุญาตพี่หนูนาก่อน ว่า จะอนุญาตหรือเปล่านะฮะ วันนี้เดี๋ยวเราเล่นกับพี่เพชรก่อนนะ เราเป็นทีมงานเพื่อนบ้านนะ มาช้าแต่มานะนะครับ วันนี้ก็มาอยู่
พี่เพชร พี่เพชรรู้ไหมพี่เพชรมีความชวนเราแบบ
นะ ไปไหน
มาเคาน์ดาวน์กลางเต็นท์
โอ้คิดไว้อยู่
วันเกิด
รอรอให้เจ้าของบ้านชวนอยู่
วันเกิด วันเกิดพี่หนูนาอีกห้าวันก็คือวันที่ยี่สิบเก้า
<laughs> ฮะเหรอ เดี๋ยวดูก่อนนะช่องช่องเราจะพอมีหาอะไรให้เป็นของขวัญพี่หนูนาได้
เดี๋ยวดู
ช่องเล็กๆนะฮะ แต่ว่าก็ เดี๋ยวเราจะลองไปหาดูเนาะว่า ตอนนี้เจ้าของบ้านนอนนะฮะแม่วนะฮะพี่เพชรนะฮะ
พักสายตาครับ
พักสายตานะฮะวันนี้ไลฟ์ไปกี่ไลฟ์แล้วพี่
ได้ไลฟ์เดียว
ได้ไลฟ์เดียว
ครับเดี๋ยวจะขึ้นใหม่อยู่พักแป๊บ
อ๋อ นะฮะอ่ะให้พี่เพชรพัก เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปอัปเดตผัก พี่เพชรก่อน ชอบมาดูผักพี่เพชรไปดีกว่า
หลังบ้านมีระเด้อของผัก
ไปดูผักก่อน นี่ไงเตยอยู่นี่
ว่าเตยรอดหรือเปล่าเตยอ่ะ
นี่เตยจากบ้านเรานะจ๊ะ เตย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 นะฮะ นี่นะฮะเตย ไม่ใช่ เตยเตยนะฮะ นี่คือเตย นะฮะ เตยจากบ้านเรารอดแล้ว เทนแบบนี้รอดแล้วครับ รอดแล้วนะครับ อ่าหาปุ๋ยหาอะไรมาใส่เขานะฮะ รอดแล้ว ว้าวว้าวมีอันนี้มาปลูกด้วยชะอมใช่ไหม ชะอมชะอมนะฮะ ผักหนามหนามนะผักเนาเนาะผักผักเนาเออเขาเรียกว่าผักเนาเนาะ อ่ะนี่นะฮะมีผักเนามานะครับ นี่เอาไว้ใส่แกงหน่อไม้นะฮะ ตะไคร้นี่ก็น่าจะติดแล้วนะครับ อันนี้อะไรข่าหรือเปล่า นะฮะนี่คือ ผักสวนครัวนะฮะที่หลัง ห้องน้ำนะครับ เป็นผักแปลงเล็กๆนะครับ เอาไว้หลังห้องน้ำนะฮะแล้วก็มีผักอีตูนะฮะ ผักคุณตู่นะฮะ นี่ก็จุดหลังห้องน้ำนะฮะใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์นะครับผมนะฮะเกิดประโยชน์นะฮะ นี่ ดูไว้ดูไว้ นะครับ นี่นะครับ ล่าสุดล่าสุด แอดเห็น แอดเห็น การต่อประปาเนาะ เข้าบ้านนะฮะ มีนี่มาด้วยนะจ๊ะ ว้าว นี่นะฮะ มีปั๊มฮิตาชิมาด้วยนะครับนี่คล้ายๆอยู่บ้านแอดเลยบ้านแอดก็ใช้ปั๊มแบบนี้แหละนะครับ อ๋อ ไม่รู้ว่าต่อเสร็จหรือยัง นี่มีปั๊มแรงดันด้วยนะครับ ก็ เอ่อเอาไว้ สำหรับ ต่อน้ำนะครับ ต่อน้ำ มีปั๊ม กำลังงงว่าเขาทำอะไร ว้าวอ๋อรู้แล้วรู้แล้ว น้ำจากปั๊มนะครับ น้ำจากท่อประปาหมู่บ้านนะครับก็จะถูกเติมเข้า แท้งน้ำนะครับโดยล็อกนี้นะครับนี่ใช้หลักการเหมือนกันเลยที่บ้านแอดก็แบบนี้นะฮะ เราจะมีถังพักน้ำนะฮะ ถังพักน้ำลงมาปุ๊บ ก็มา น้ำออกนะครับเข้าปั๊มนะครับ เข้าปั๊มนี่ครับ in in นะฮะ in in แล้วเอาเอาออกนะฮะ in เข้าเอาออกนะครับผมแล้วก็ต่อไปตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะ ต่อเข้านี่ครับผมเครื่องซักผ้านะฮะ เครื่องซักผ้าตัวหนึ่งแล้วก็ต่อกลับไปที่ห้องน้ำนะครับ ทุกครั้งที่ใช้งานน้ำแรงแน่นอนเพราะว่ามีถังพักน้ำครับผม นะ นี่ก็คือ ไม่ว่าจะประปาจะจะซ่อมบำรุงหรืออะไรก็แล้วแต่เราจะมีถังน้ำแบบนี้นะครับ พักน้ำไว้นะครับนี่เป็นหลักการง่ายๆนะครับ บ้านใครยังไม่มีถังพักน้ำนะครับใช้น้ำประปาหมู่บ้านอยู่ต้องมีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเขาซ่อมบำรุงเนี่ยเราไม่ต้องรอนะครับรอ รอเขาปล่อยน้ำเพราะว่าเรามีถังพักแล้วก็มีปั๊มนะครับส่วนตัวนะครับ ก็แนะนำให้หลายๆบ้านทำไว้นะนะครับใช้ประโยชน์ได้ดีนะครับนี่ขนาด ถังนี้ก็น่าจะ สองพัน ลิตรนะครับถังใหญ่นะครับ อืม ของยี่ห้อ เอ่อเนี่ยนะครับสีเขียวๆเนี่ยฮะ นี่ วันนี้ยังไม่ได้ยินเสียงมันโถนะฮะมันโถนอนหรือเปล่านะครับ น้องมันโถนอนหรือเปล่านะฮะ นี่ เดี๋ยวไปส่องดูมันโถแป๊บนึง มันโถ นอนไม่ได้ยินเสียงเลยวันนี้นะครับ ปกตินี้จะ ได้ยินเสียงเจ้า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 นะครับสวัสดีครับ อืมไกวหางไกวหางแดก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 โถครับ อืมเหงาไหมลูก เหงาไหมครับ อืมอืมเหงาครับเหงา อืมเป็นไรนะ อืมอืม หยอกกันหน่อยนะครับ นี่ โอ้ลมมาอีกแล้วครับผม ลมเย็นๆนะครับ วันนี้ลมดีเนาะ อากาศดีนะครับ อากาศดี โอ้ได้นั่งกินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆคงจะอร่อยนะฮะที่นี่นะครับ ถ้าร้านเสร็จเร็วนะครับถ้าร้านเสร็จเร็ว ได้มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวนะ นี่ เจ้าเก่าเวลาเดิมนะครับ น้องเป็ดนะฮะ แม่เป็ดและลูกเป็ดสองตัวนะครับ สัญลักษณ์นี้นะครับ สัญลักษณ์แห่งความอร่อยนะครับ ร้าน นัดก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านของพี่นัทพี่เพชรนั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจให้อดิศรแฟมิลี่ด้วยนะครับแล้วก็ช่องนุกกี้แฟมิลี่นะครับ วันนี้นะครับก็มาอัปเดตนะครับ ร้านพี่นัทพี่เพชรกันนะครับก็เดี๋ยวทำคลิปให้ชมเรื่อยๆนะฮะผมนะครับตอนนี้สาวๆเขาไม่อยู่นะฮะเขาไปทำธุระกันนะครับ ไปดูที่ของพี่นุนานะครับ ก็ เดี๋ยวเราประจำจุดตรงนี้นะครับอยู่กับพี่เพชรนะฮะอยู่เป็นเพื่อนพี่เพชรนะพี่เพชรนอนพักผ่อนสายตาแล้วก็นั่งเล่นกับพี่เพชรนะฮะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งอาจจะขึ้นไลฟ์สดนะฮะขอบคุณนะครับลาไปก่อน สวัสดีครับ